สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ยังไงก็สู้กันต่อไปนะครับ อ่า มาดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ฝนกำลังรินเลย ไปดูกัน โอ้ ที่นี่พระรามสองเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับ ฝนกำลังรินมาเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศดีอย่างนี้ ก็ต้องทำงานกันต่อไปแล้วครับ <laughs> ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ สภาพบรรยากาศฝนตกฝนริน มาฝากกันนะครับ ตกฝนริน สู้ๆนะครับทุกคน เราอยู่กับธรรมชาติต้องปรับตัวเข้ากับธรรมชาตินะครับ ภาพบรรยากาศมาฝากครับทุกคน มาส่งกำลังใจครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ส่งใจให้กันนะครับ เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้กันและกันนะครับ มีอะไรก็ อ่า แบ่งปันให้คำปรึกษากันนะครับ อ่า ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ